7 ที่นั่งค่ะลูกค้าบอกได้เลยว่ารถคันนี้เป็นรถบ้านและผ่อนสบายๆอย่างแน่นอนใครที่กำลังมองหาในส่วนของรถ 7 ที่นั่ง ราคาไม่แพงนะคะ ต้องคันนี้เลยเจ้า Isuzu Mu-X 1.9 DVD ค่ะ ปี 2017 ค่ะคุณลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเป็นรถบ้านนะคะ เจ้าของเพียงแค่ลำดับเดียวนะคะ มีเล่มพร้อมโอน ให้กับคุณลูกค้ารถเดิมน็อตไม่มีขยับการันตีเลยว่า ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนค่ะ น้องน้ำพามาดูในส่วนของตัวรถกันเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะลูกค้าได้ในส่วนของนะคะล้อแม็กเดิมนะคะ พร้อมยางพร้อมใช้งานให้กับคุณลูกค้าไปใช้ได้แบบยาวๆเลยเดี๋ยวน้องน้ำพาไปดูในส่วนของภายในกันบ้าง ในส่วนของภายในค่ะลูกค้าร้านบอยรถบ้านของเรานะคะ ติดฟิล์มใหม่ให้กับคุณลูกค้าแบบรอบคันเลย จะได้ในส่วนของนะคะเบาะปรับไฟฟ้านะคะพวงมาลัย multifunction มีหน้าจอ touch screen นะคะ ให้กับคุณลูกค้าแล้วเรียบร้อยค่ะลูกค้าค่ะน้องน้ำพามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างสำหรับห้องผู้โดยสารนะคะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้ากว้างขวางมากๆ และ signature ของเขานะคะ จะได้ในส่วนของจอกลางให้กับคุณลูกค้าไปด้วยเผื่อคุณลูกค้าท่านไหนที่มีน้องๆหนูๆนะคะ ที่อยากดูการ์ตูนหรือเพิ่มความเพลิดเพลินในขณะขับรถ สามารถซื้อ MU-X คันนี้ไปได้เลยนะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแบบสุดๆค่ะลูกค้า น้องน้ำพามาดูค่ะในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ แอบบอกเลยนะ ในส่วนของคันนี้ได้ในส่วนของชุดแต่งให้กับคุณลูกค้าแล้วรอบคันนะคะ และได้ในส่วนของกล้องมองหลังให้กับคุณลูกค้าไปเลย ด้านหลังค่ะลูกค้าถ้าคุณลูกค้านะคะ จะเพิ่มในส่วนของที่เก็บสัมภาระแบบจุกๆนะคะ สามารถพับเบาะแบบนี้ได้เลย หรือว่าใครเดินทางถึง 7 ท่าน นั่งสบายหายห่วงอย่างแน่นอนเลยค่ะ คุณลูกค้า ใครสนใจนะคะสำหรับเจ้า Isuzu Mu-X คันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าค่าตัวของน้องเขาเนี่ยเพียงแค่ 667,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแบบสุดๆ ใครสนใจนะ สามารถติดต่อมาหาน้องน้ำที่ร้านบอยรถบ้านได้ทุกช่องทางเลย อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถได้นะคะ เรามีบริการเซ็นสัญญาฟรีทั่วประเทศไทย และสามารถนำรถสวยๆคันนี้ ไปส่งให้กับคุณลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยค่ะ